ครับก่อนอื่นกับฝากติดตามช่องนะครับ มาบัดนี้เราสิไป ปั่นนากับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ เรามาเบิ่งบรรยากาศการ เดินทางนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยน โรตารี่ไปแล้วนะครับ อุปกรณ์ที่เราเตรียม ไปก็มีน้ำนะครับนี่น้ำ น้ำกินนะครับ น้ำใส่น้ำแข็งน้ำแน่นะครับ อ่าถ้าเราไป อ่าไกลๆเขาก็สิเอาห่อเข้าไปน้ำแต่นี่เขาไปบ่ไกลนะครับแล้วก็บ่หลายไร่นะครับประมาณสองไร่นี่แหละสองไร่กว่านะครับมันเป็นนาคุ้มนะครับ เขาก็เลยต้องปั่นก่อนนะครับ เมื่อกี้พ่อตาเราก็มานำแล้วนะครับ เขาก็ผมก็สิเอาตั้งนี้นะครับตั้งน้ำนี้ขับไปนะครับบางคนเขาก็เฮ็ดไว้อยู่นี้ นะครับแต่ผมก็สิ ตั้งไปนะครับไปเข้าไปน้ำกันนะครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศครับ ลักษณะการตั้งน้ำก็ประมาณนี้ครับ เข้าเกียร์ได้ง่ายเดินทางไป นะครับ มาที่นี่ไปน้ำกันครับ สตาร์ทรถ ทางไปกับ แอล สี่สิบ นะครับ ตัวลอตเตอรี่รถแรก ถอยหลังครับถอยหลัง ตรงนี้เขาก็เฮ็ดไว้ เป็นหมองจอดรถเขา นะครับเฉพาะกิจนะครับ ในหมู่บ้านเพื่อนนี่แหละนะครับรถเทรลเลอร์เขาก็จอดไว้นี่ นะครับ เอาแค่รถไถย้ำเว้นเขาก็จอดนี้ แต่ว่าคนมาหางานอ่ะคนบ่เหลียวเบิ่งนะครับคนเหลียวเบิ่งไปงั้น เอารถอยู่บ่นะครับ เอาไว้นี่นะครับ เขาก็มีป้ายให้ติดต่องานได้นะครับอยู่นี่นะครับ ไปเดินทางไปนำกันนะครับเดี๋ยวเขาใส่เกียร์ซีเลยเพราะว่าเขาแล่นในเมือง แล่นในเมืองนะครับ ไปเดินทางครับ เดินทางไปกับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เฮ็ดแต่ยามว่างครับ เฉพาะกิจ บ่ไกลครับ ประมาณ สามร้อยเมตรนี่แหละครับ บ้านไป ชมบรรยากาศนำกันครับ หาไถนาในเมืองครับ ที่แถวนี้มีแต่ละบัก สี่ล้านขึ้นครับ เพราะว่าเป็น อยู่ในเมืองนะครับ ต้องบรรยากาศครับ บรรยากาศ แถวบ้านสร้างนะครับอุดรธานีนะ ไปแล้วครับ ไปละนะที่เขาสิปั่นครับ ก็ตามมาแล้ว ก็ตาเรามาแล้วเนี่ยเราวานก่อนเนี่ย ให้ ซี่ให้เนี่ยครับที่มันคุม เขาสิเอาก่อนเพราะว่าฝนตกมาเนี่ยมันสิ เอาบ่ได้นะครับ เดี๋ยวตาเรามาแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นวานเขาก่อน ซี่ให้นี่นะครับ อ๋อถึงแล้วนะครับ ฝากติดตามนะครับ